สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินกันมาตามต่อนะครับสำหรับขนมไทยแม่น้อยหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับแม่น้อยเพิ่นเอาเขาขึ้นเล่าเรียบร้อยนะครับเพิ่นว่า ถ้าแล้วเขาแล้วน้ำนะครับแม่น้อยจะเอาขนมไทยให้นะครับหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับผู้ใดติดตามของคุณแม่น้อยนะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับเข้าหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แม่น้อยเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับแม่น้อยเพิ่นจะให้ต้องงวดบอนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เอามาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งสองแม่เนาะ
จ้า จ้า เขียนไว้สองอย่าง
ครับ
แต่ว่าเอาชุดนี้มาให้
อ๋อคุณแม่มีสองชุดป่ะครับ เอาชุดมันเข่านะแม่
ร้านร้านร้านซื้อสมุดมาให้ก็เลยอั่นเขียนใส่หัวใหม่
<laughs> ครับ อ๋อได้เขียนไปสองเหลี่ยม
จ้า จ้าอันเล่ามือขึ้นแต่อยากมาจ้ะ
ครับเล่าค่อยเอามืออื่นเนาะแม่เนาะแนวได้เขียนเนาะ
เอ๊ะ ไปออกข้างหน้าเนาะ
อืมแม่นอยู่ครับแม่นเดี๋ยว
ไปออกข้างหน้าอีหยัง
แม่น้อยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าโอ้ลมวีเลยเนาะ
จ้า
แดดบ่ฮ้อนอากาศเย็นดี
เอาสุดนี้ละติให้
ครับ
อืมมื้อนี้เอาเลขหยังเนาะฝาก เอฟ ซี
อ
รัฐบาลไทยนะครับเพราะว่าแม่น้อยเพิ่นว่าตำลาวพวกนี้ค่อยไม่เอาแม่น้อยยังไม่ได้ทำเลยนะครับ
ืม อืม จ้า
หักเล่าติแม่มื้อนี้
จ้า
เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ
ขนมไทยนะครับ
จ้า
เอาตามไทยให้ เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ก็ถามหาคือกันเนาะ
จ้า
แม่น้อยกับสัญญาว่าเดี๋ยวให้เซ็ตเขาเซ็ตน้ำก่อนเดี๋ยวจะทำรัฐบาลไทยให้นะครับอ้าวขึ้นแล้วว่าแม่นเขา
ขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อใด
จ้าเขาเอาขึ้นแล้ว
ขึ้นเมื่อนี้วะ
มือมือว่านนี่
ครับแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
ว่าน
เนาะแม่เนาะ
จ้า
พอดีตัวเนี้ย
จ้า
<laughs> แล้วเขาแล้วน้ำ
จ้า อัน ไปออกกันนั่นเนาะ ไปออกข้างหน้าแม่เล่านั่นหนึ่งหกเนาะ
อ๋อครับเมื่อวานนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ย
ก็เสียดายเนาะแม่
จ้า
เราไปออก
มันไปออกมันไปออกข้างหน้าก่อน
นั่นวันที่ อ้าวบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ธรรมดามัน
เอาไม่เนาะ
ครับ
มีเข้ามีหลุดนะคะ
จ้ะ
เป็นแนวทางคือว่าแล้วพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน แม่ก็ทำแนวทางให้ตลอดเนาะอย่าลืมให้กำลังใจแม่น้อยด้วยนะคะ
จ้ะ
สำหรับรัฐบาลไทยแม่หายจากชุดแม่
เอาเอาตัวนี้ละให้เนาะนี่
ครับ
มากว่า <laughs> นี่เอาตัวนี้วะ
หนึ่งแปดชุด แปดชุดบ่แม่
จ้ะ
อืม
เนาะ
สำหรับแนวทางสองตัวคุณแม่น้อยให้แปดชุดนะครับ
เอาตัวนี้ละ
ครับ
ตัวเขียนก่อน
อืมครับ มันใจชุดนี้บ่แม่
จ้า
อ่ะ เป็นต้นฉบับของคุณแม่นะครับจะที่วงกลมไว้
สามตัวให้หุ่นสามตัวให้
ให้ให้สามชุด
สามสุด
ครับ อ่ะสำหรับงวดนี้แม่น้อยเป็นให้พิเศษ
อืม
น้อยสามสุด
นะครับ ให้สามชุด
ตัดเสื้อเอาเด้ออันสามสุดนั่น
ครับ
อ่ะยังไม่เห็นชัด
หามักสองตัวเนาะ
ครับ อ่ะ
ให้ตัดเสื้อเอา
แต่อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผู้ใดติดตามตัวเลขของแม่น้อย
แม่หันมาทางนี้นะ
งวดที่ผ่านมานะครับแม่น้อยเพิ่น
ให้เบิ่งเนาะให้เบิ่งสักก่อน
ได้ ให้หนึ่งสองนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นงวดใหม่เนาะแม่เนาะ
งวดใหม่
ค่ะ แม่ให้แล้ว แต่ว่าอาจจะมองยังบ่ชัดพี่น้อง เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขลอกของแม่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นฉบับของแม่น้อยงวดที่ผ่านมาตัวเลขของแม่เข่าเด้อพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะตำไทยของแม่เข่านะคะ เดี๋ยวเอาตำไทยไปก่อนนะคะ วันนี้
อ่า
ว่าจะเอ็ดแต่โดนแล้ว
ลาวแม่ผัดบ่ทันได้เขียน
หืม
ลืมเขียนลาว
อื
มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นยังมาเอาเนาะ
มจ้ะ
ครับ
เพิ่นจังมาเอาเดี๋ยวสิเฮ็ดไว้
พื้นก็ได้แม่
ค่ะ
มื้อแลงก่อนจั่งสิเฮ็ดลาว
ค่ะแม่
แม่น้อยขนมไทยนะครับ
เอาไทยจ้ะ
ยามนอน เอออ่ะ
เป็นจังไดไทยไทยงวดนี้มันบ่แม่
แม่ลืมเอาให้เบิ่ง บ้านมันอยู่จ้ะ
มั่นใจบ่
จ้า
แม่ว่ามั่นใจคือเก่าพี่น้องเอา เอฟ ซี ผู้ใดรอคอยนะคะ
สำหรับตัวเด่นของคุณแม่นะครับ เด่นเด่นสี่กับเก้านะครับ รัฐบาลไทยด้วยครับเด้อหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เดือนสี่
เด่น สี่
รองเก้า
กับเก้านะครับ
มีสองสี่หกแปดมีแปดคูเนาะ
แต่แต่ชุดเท่าเดิมเท่า
จ้า
ค่ะ
เดิมนะครับ
แต่ว่าชุดเน้นของแม่
ซุ่มซ่มสามสุดก็ให้แปลกๆ
แมุ่จะให้แค่ห้า
<laughs> ตัดเสื้อเอา
ฮะ
<laughs>
ให้แปลกๆหมายความว่าเลขสามตัวนี้ให้แปลกบ่ค่ะ
จ้า จ้า
มันแปลกจะไดแม่
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
อ๋อ มันเป็นเลขเบิ่นนำเลยพี่น้อง
จ้า
แสดงว่ามันสิออกนี่คิดว่ามือมันออกนี่มันจะเป็นเลขเบิ่นแม่นบ่ค่ะ
จ้า
อืมตามสถิตินะคะ
ถ้ามันเบิ่นเนาะ
อืม แสดงว่าแม่คิดว่างวดนี้เลขจะมาเบิ่นพร้อมได้นี่
อืม ตัดซื้อเอา
ค่ะ
บ่หลายดอกตัดซื้อก็ได้
แต่ว่าสองตัวบ่ได้ให้เบิ่นเนาะ
บ่บ่ให้ให้เพิ่นตัดซื้อเอา
อืมถ้าผู้ใดอยากไอเอาเลขสามตัวไปตัดก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ
เพราะว่าเอาออกจากสูตรมันล่ะสามตัวนั่น
อืม ก็ดึงออกมาจากไอ้สูตรตรงสูตรยาว
เรียนอันสูตรเยอะล่ะจ้า
สูตรยาวแม่นบ่ค่ะ
จ้า อยู่สูตรยาว
ของแม่นี่จะมีทั้งหมดสามสูตรเนาะค่ะ
จ้า
สูตรตรง สูตรยาว สูตรหางหมาบ่แม่
จ้า
ส่วนมากมันจะเข้าสูตรใดค่ะ
แม่ก็คิดเนาะ
ตามสถิติ ค่ะ
แม่ก็มักอันนี้ล่ะสี่เก้านี่กับศูนย์หนึ่งไปนี่ล่ะ
งวดนี้บ่ งวดนี้นะ
อ่าแต่ว่าซุมนั้นก็มักอยู่ดอก
สีวงกลมเลยนะแม่
เอออัน
ตัวสำคัญละ
ค่ะ
ให้เบิ่ง
มื้อนั้นน่ะพ่อไอ้วิชัยเราให้ศูนย์หนึ่งเด้ที่ไปทายบัดนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้เราบ่ได้ให้เราก็คิดนำอยู่แต่ว่าเราให้ไปแล้วเราก็เลยเมื่อวานนี้เราสรุปแต่ว่าเราก็บ่ได้ให้แต่ว่ามื้อนี้แม่ให้ก็เลยคิดพ้อนะคะ
บ่ เออเพราะว่ากว่าสิอันนี้เนาะกับมันถือกับพ่อใหญ่ฝันเนาะ
เอาอีพ่อฝันบ่ค่ะ
เพิ่นฝันนั่นเด้ตอนนั้นเลขลาวออกฝันว่าไปทำงานอยู่หม้องเก่านั่นแหม
อ๋อ อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หม้องเก่านั่น
เออ
มันเป็นเลขที่บ่
มันเป็นเลขที่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เลขที่บ้านบ่อืมที่มันเพิ่นเฮ็ดงานน่ะบ่ค่ะ
อืม แม่นอยู่
หนึ่งศูนย์หนึ่งบ่แม่
แม่น
อืมร้อยเอ็ดบอกง่ายซะ
อยู่อยู่ใน ในสูตรของแม่ผัดหนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ
อ๋อ
ก็เลยว่าสามตัว
มันก็เลยตรงกัน
เออ <laughs>
แสดงว่าแม่มักได้นี่
เออ
พร้อม
อ่ะคอยสามตัวแตกนะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ
ค่ะเอา
เดี๋ยวผมจะมา
เขียนแล้วแล้ว
วงกลม
ได้วงกลมอยู่
อันบ่
ครับ
วงกลมก่อน
วงกลมบ่เอาวง
วงกลมนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
จ้า
คุณแม่น้อยวงกลมให้ห้าชุดนะครับ จะมีสามสอง ศูนย์หนึ่ง สี่เก้า ศูนย์ห้า และสองเจ็ดนะครับแม่หน่อยมันวงกลมให้หาชุดนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ จะมีหกหนึ่ง หกห้า และเจ็ดหกนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ จะมีหกสี่เก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ และศูนย์ศูนย์เก้านะครับ รัฐบาลไทยด้วยครับ เดิมวันที่หนึ่งธันวานะครับ
มื้อจังมาเอาลาวเดี๋ยวมื้อแลงไงเขียนไว้เด้อ
ครับ
จ้ะ
จะเห็นได้เอาอีกมาแม่
มาที่มาตอนช่วงเช้าล่ะมื้ออื่น
พ่อแม่นสอง
เดี๋ยวสิเขียน
ฮะ
เออสองเสาถูก
กลางคืนล่ะแม่เขียนกลางคืนอันนี้ก็
มันต้องมาช่วงเช้า
ครับ
เขียนกลางคืนเด้นี่ก็ได้
ค่ะเพราะว่ามื้ออื่นมันจะได้ไปหลายหม้องมาทางบ้านแม่น้อยก่อน
เออ จ้า
มันสิมีสามสี่เจ้ามื้ออื่นจะได้ไปหา
อ่ะขอให้เขาตรงๆคืองวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาผู้ใดได้เบิ่งเนาะแม่เนาะจะเข้าหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ
จ้า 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 จ้า
งวดที่แล้วเลขแม่น้อยเข้าเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่ก็จะจำได้เนาะเลขแม่
เออ
อ่ะแม่
เข้าทั้งตำไทยตำ
นี่เด้
ครับ
นี่ก็สิให้อะเห็นละ
ลาว อ๋อ
ตัวใดครับสองสองหนึ่งบ่แม่
เออ นี่เด้ ดี
นั่นเห็นว่าสองสองหนึ่งก็มีครับ
นี่เด้ นี่ศูนย์
อืม
ศูนย์
หมายความว่าเลขเอ่อสูตรของแม่มันจะมีอันนี้
จ้ะ อ่า ศูนย์ลัดเก้าไว้
ครับ
แต่ว่าเก้าแปดแปดเก้าแม่ได้ให้บ่อยู่ในหันเพิ่น
บ่มี
บ่มีครับมีแต่สี่เก้า
บ่มี บ่
ครับ
อืมเอาเว้าให้ เอฟซี
เออ
ฟังก็ได้บ่เป็นหยังให้เพิ่นพิจารณาไว้
เนาะ เก้าเก้าแปดเนาะ
ครับเอาเดี๋ยวผมเขียนเพิ่มเติม
อ๋อ
หรืออยากเพิ่มเติมให้เพิ่นก็เพิ่ม
ให้อีกชุดหนึ่ง
อ่ะๆกันไว้
ซะ
เก้าแปดนะแม่เนาะ
เอาเป็นตัวกันซะ
เออเอาเก้าแปดเพราะว่า
ครับ
กันไว้บ่แม่
ศูนย์มันลัดเก้าไว้เนาะ
ใส่เบิ่งแม่ให้ เอฟ ซีเบิ่งระวังไว้ก่อน
อืมศูนย์ศูนย์มาลักเก่าไว้
ศูนย์ลัดเก้าไว้
อืมเพิ่มเติมนะครับ อีกชุดหนึ่งแม่ให้มานะครับ คือเก้าแปดนะครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งชัดๆนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่คุณแม่นะคะทำไว้นะคะ จะมีอยู่สามสูตร สูตร สูตรเอ่อยาว สูตรตรงแล้วก็สูตรหางม้าบ่แม่
จ้า
อ่ะสรุปคุณแม่ให้ให้เก้าชุดนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ เพิ่มเติมคือเก้าแปดแม่เป็นว่าเก้ามันหลักศูนย์ไป
จ้า
<laughs> อ่ะแม่สำรวจมันก็ถูกอยู่บ่ครับเนี่ยไล่ลงกันนะแม่ถูกแล้วนะครับเนาะ
ถูกอยู่
ครับอ่ะถูกต้องนะ
สามสองสองเจ็ดศูนย์หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะแม่นบ่หกหนึ่งบ่
ครับ แม่นครับหกหนึ่งหกห้าเจ็ดหก
หกหนึ่งสี่เก้าหกห้าศูนย์ห้าเจ็ดหก
ครับ อ่ะให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
เก้าแปด
ครับ
สามตัวหกสี่เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า
อ่ะถูกต้องแล้วเนาะแม่เนาะ
ซื้อตัดซื้อเอาก็ได้เด้อ
อ่ะผมก็คัดลอกมาจากต้นฉบับนะครับ
ตัดเสื้อเอาก็ได้แม่นบ่คะแม่
จ้าจ้า
ที่เพิ่มเติมนะครับ ปกติคุณแม่จะให้แปดชุดนะครับ เพิ่มเติมคือเก้าแปดเป็นเก้าชุดนะครับ แม่เราแว่งชุดนี้อยู่นะครับ แม่ว่ามันมันหลัดศูนย์หน่อยที่บอกแม่ชุดนี้
จ้าศูนย์หลัก
อืม เอาสรุปตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับสำหรับคนทุนน้อยวงกลมสีแดงนะครับ จะมีสาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ห้าและสอง เจ็ดนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับหก หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หกและเก้า แปดนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับหก สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์และศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับมีสามชุดนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
พี่น้องให้โชคโชคมันหมานสุขสุขคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จ้า สวัส
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพัน
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภอีกด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับก็มีผู้โชคดีนะครับได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่น้อยนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณด้วยครับเด้อ
ห้าร้อย
เอฟ ซี ที่โชคดีกับคุณแม่น้อยนะครับก็ได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่น้อยนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับที่ท่านได้ทำมานะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อสำหรับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีอีกเด้อครับเด้อสำหรับผู้โชคดีในงวดที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไทยแม่น้อยนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานสวัสดีครับ